ร้านKawip Shopมีบริการแมปต่างๆ อันนี้เช่นไอเมะเวนกา Blox Fruits ไอดีไก่ตัน หรือว่าเป็นแบบตกปลาเบ็ดตึงๆ หรือว่าจะมีพวกไอเทมในเกมเช่นหิน enchant ก็มีเช่นกันนะครับผมก็เอาไปซื้อกันได้นะ แล้วก็มีบริการรับเติม Robux ด้วยนะครับผมเป็น ไอ ดี Pass นะครับปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีบริการรับกด game pass ด้วยนะครับผมสำหรับใครที่ซื้อไอเทมเนี่ยก็อย่าลืมทักเพจไปด้วยละกันนะครับผมนะส่งเร็วทันใจแน่นอนเลยครับลิงก์เว็บกับลิงก์เพจเนี่ยผมก็ทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้ล่างคลิปนะฮะ
โยก็สวัสดีสวัสดีทุกคนนะอยู่กันใน Moodeng Fruit นะครับผมก่อนที่จะไปทำดาบกันขออนุญาตไปเปลี่ยนเผ่านะครับผม <laughs> รู้สึกว่าเผ่าหมูเด้งมันจะทำให้ตัวละครผมมันไม่เห็นนะครับดูดิอยู่ข้างในเลยนะเนี่ย ขอให้เปลี่ยนเผ่าแป๊บนึงแล้วกันนะครับเดี๋ยวกูจะกลายเป็นช่องเอ่อหมูเด้งเอานะมันจะไม่มันจะไม่ตึงนะ <laughs> โอเคนะครับก็ มาให้เราไปทำกันนะครับดาบชาโดว์ซึ่งผมยังไม่ได้ทำนะอันนี้คือเล่มแรกนะครับประมาณนี้นะ โอเค วิธีการทำดาบชาโดว์นะครับผมเดี๋ยวผมจะบอกก่อนแล้วกันนะทำยังไงนะครับผม อย่างแรกนะครับ บอสชาโดเนี่ยนะครับผมมันจะมีของใหม่นะเป็น orb นะครับเป็น orb หนึ่งเปอร์เซ็นต์อันนี้นะครับ มันเป็นของใหม่นะ เป็นของจากบอสตัวใหม่นะครับก็คืออันไหนวะหาแป๊บนึง อันนี้เอ้ยไม่ใช่ดีวะเรื่องหมุนลากา อันไหนวะ orb orb นี่ครับนี่อันนี้เลยนะครับ อันนี้เนี่ยให้เราหามาหนึ่งลูกนะครับผมก็อยู่ตรงนี้นะอยู่ที่เกาะบอสนะจะมีเกาะใหม่แบบนี้นะครับโอกาสออก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เออเอออย่าอย่าอย่าไม่ใช่เคกูนี่ครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะก็หาไปครับหนึ่งลูกนะครับ แล้วก็ต่อไปครับให้หา blade มานะครับก็คือ อันนี้นะครับผม นี่เลยนะครับหาง่ายมากอันนี้นะให้เราไปที่เกาะอีเวนต์นะครับ มันจะมีมอนอยู่นะ ตีเลยครับ หาง่ายมากโอกาสมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะอันนี้นะครับ เนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อไปหัวคิริโตะนะครับผม หัวคิริโตะก็คือ black head อันนี้นะครับอยู่นี่เลย ตีครับประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะอันนี้ก็หาง่ายเหมือนกันนะครับ ต่อไปเป็น เอ่อ orb orb dark นะเออ orb dark นะ น่าใช้แค่ orb dark อันเดียวนะครับแต่ว่ามัน drop มัน drop สอง orb ไงแต่ว่าใช้แค่ orb dark อันเดียวนะ ให้เราไปที่เกาะของแอตตรานะครับผม เกาะแอตตราอยู่ข้างหลังเกาะ หลังเกาะอ่าโรงงานนะครับนี่แล้วก็นี่ก็เป็นเกาะไว้ทำ shadow นะ เดี๋ยวค่อยทำนะครับขอหาหาของก่อนเออหาของก่อนละกัน เนี่ยครับให้เรามาตีข้างล่างนี่เลยนะ มันจะมีบอสอยู่นะ มีโอกาส drop orb อ่า orb dark อยู่นะ นี่เลย orb dark ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอีกอีก orb หนึ่งไม่ต้องใช้นะแต่เอามาก็ดีเก็บไว้เผื่ออนาคตไม่ใช้นะครับ โอเค ต่อไปก็คือของใหม่หมดเลยนะ พวก อ่า orb shadow orb atom หรือเป็นโค้ดอะไรเงี้ยก็เป็นของจากอันใหม่ตรงนี้เลยนะครับนี่เลย นี่ครับทั้งสามอย่างเลยนะ Shadow Atomic แล้วก็ Code Atom นะครับสามอย่างหาจากนี้เลยนะครับ โอกาสก็ประมาณนี้เห็นไหมห้าสองสองสองเปอร์เซ็นต์ประมาณนี้บล็อกก็จะเกิดไม่รู้กี่ที่ประมาณห้าทีมันผมจำไม่ได้นะครับ ถ้ามันเกิดมันก็จะเกิดตรงนี้นะครับผม อ่าโอเคมา เราไปทำกันเลยแล้วกันนะ ของก็จะครบแล้วนะครับผม โอเค อันแรกเลยนะครับ Off Shadow Off Shadow หนึ่งลูก Blade of Dark Blade of Dark of Dark Of Atom Code Atom นะครับ Of Atom Of Atom Code Atom Code Atomic นี่เอาใช้นี้ มั่ว กดไม่โดน อ่า Code Atom Black Head นะครับ แล้วก็ Off ใหม่นะ Black Head อ่า Off ใหม่ก่อน Black Head นี่ครับ โอเค แล้วก็ตัง เก้าพัน ล้านนะ เก้าที เพชร เก้าแสนนะครับผม ทำเลยนะครับ นี่ครับ ได้มาแล้ว ดาบ Atomic V สอง นะครับผม เหมือนจะไม่จำเป็นต้องทำ V สองเลยปะไม่ใช่ เหมือนมันจะไม่จำเป็นต้องทำ V หนึ่งก่อนปะ น่าจะทำ น่าจะข้ามมาทำ V สองเลยปะผมไม่แน่ใจนะ เขาก็ไม่ได้เขียนบอกนะ โอเคมา ลองกันนะครับผม Q Z Q Z เอา Q Z เอารีรีตัวแล้วเผื่อบักทรงนี้ไม่แน่ มึงบักแน่ๆอะ เอาใหม่ เอาใหม่ Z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  โอเค เอ๊ะ ดาบมันบักได้ไงวะคนดู ผมไม่แน่ใจนะครับ อ่ะ เราลองกันแล้วกัน เอาใหม่ ลองใหม่ Q X อ๋อเป็นการพุ่งไปฟันแบบนี้ อ๋อ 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 มันจะพุ่งแบบรอบมอนเลยเหรอ ไอตัวเราอะนะ เฮ้ย เชี่ย เอาเรื่องว่ะ อ๋อ ไม่ได้บัก เพราะว่าตอน เพราะว่า เพราะว่าก่อนบอสมันไม่มอนใช่ไหม โอเค โอเค อ่า ไปเลย Q C สกิล C สกิล C คืออะไร เอาอะไรอะ ฮาคิเหรอ <laughs> เปิดฮาคิเหรอ อ่ะ สกิล V เฮ้ย จัด Atomic เลยตึงๆ ต้องลอยฟ้าเปล่า อืม แอนิเมชันเป็นชั่วโมง เอ้ย เรารู้สึกว่าอันแรกมันดีกว่าวะ <laughs> อันแรกมันไม่ อันแรกอาจจะไม่สวยเท่า แต่ว่ามันชาร์จไม่นานกว่า ผมว่าผมเอาไปฟาร์มดีนะ ไอ้อันแรกนะ อันสองว่าน่า น่าจะฟาร์มยากวะ F เปีย F B เฮ้ย สกิล B อ๋อ สกิล B นี่ อ๋อ สกิล B มันคือไอ้ อะไรนะ สกิลตีทั้ง map ใช่ไหม แต่ไม่ใช่ว่าแบบนี้มันจะตีทั้ง map หรือเปล่านะอันนี้นะ โห ต้องแบบคำคมแล้วปะ อ่า คำคม คำคม
をうがつ。我が至高にして究極たる
คำคม
最強無比の一撃を。
ま、今回は本当に見るだけだけど。
What the hell โอเค เหมือนจะทั้งแมปนะ ดูจากที่มันสามารถเอานิ้วสุคุนะมาได้ด้วยนะครับ แล้วก็ พวกออฟต่างๆนะ เหมือนจะตีกว้างอยู่นะครับ นี่ครับดูดิ ได้สมุดไปทำดับแชงเลยนะ มีหัวมันหัวยูจิ <laughs> นะครับ ประมาณนี้ โอเค อ่ะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับชาโดนะ ไว้เจอกันคลิปหน้าละกันนะครับทุกคน บ๊ายบายครับ จุกรูน้องรัก เอ้ย ดาบเรืองแสงด้วยว่ะเท่